สวัสดีครับไทยคาร์ช็อปนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับ CRV นะครับ ส่งงานนะครับ คันสุดท้ายก่อนปิดร้านนะครับ คันนี้มาติด sensor 4 จุดด้วยกันนะครับ ข้างหน้า แล้วก็ด้านหลังอีก 4 จุดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูงานติดตั้งนะครับ เห็นไหมครับ นะครับ งานติดตั้งเรานะครับ งานเนียนนะครับ โดยช่างผู้ชำนาญการนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานว่า sensor ที่เราติดตั้งไปแล้วเนี่ยนะครับ การใช้งานจะเป็นยังไงนะครับ กรณีถ้าเราใส่เกียร์ D นะครับ โอเค เราเดินหน้าเกียร์ D ถ้ามีคนเดินผ่านนะครับ สิ่งกีดขวางเนี่ยเห็นไหมครับ สัญลักษณ์ตัวนี้จะขึ้นนะครับ จะแจ้งเตือน เห็นไหมครับ จะบอกเลยนะครับว่า สิ่งกีดขวางนะอยู่ซ้ายมือขวามือตรงกลาง แล้วทีนี้เดี๋ยวเรามาดู เข้าเกียร์ถอยดูกันนะครับ ทีนี้เนี่ยด้านหลังนะครับ จะมีสิ่งกีดขวางนะ ทีนี้เดี๋ยวเราทำการถอยดู นะครับ ถอยไปหาสิ่งกีดขวางเลย นะครับแต่ถ้าถึงระยะแล้วจะแจ้งเตือนนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ย ถึงสิ่งกีดขวางนะครับถ้าในกรณีเราถอยเนี่ยนะครับ เราไม่ได้สังเกตหรือไม่ได้ระวังเนี่ยนะครับ เสียงแจ้งเตือนตัวนี้จะทำการแจ้งเตือนนะครับ แล้วถ้าใคร ไม่อยากได้เสียงตัวนี้นะครับ เวลาติดไฟแดง หรือว่า จอดรอ นะครับ แล้วทีนี้มีคนเดินผ่านนะครับทำให้เกิดเสียงรำคาญเนี่ย เราก็สามารถปิดได้นะครับ ตรงซ้ายมือตรงนี้นะครับ จะมีปุ่มปิดนะครับ จะมืดหน่อยนะครับตรงนี้นะครับ จะมีปุ่มปิดนะครับสำหรับคนไหนที่สนใจนะครับ ก็สามารถเข้ามาติดต่อสอบถามได้ที่ไทยคาร์ช็อปได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ